สวัสดีค่ะนางค่ะ
สวัสดีค่ะ มิ้นค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะเป็นหมวดกางเกงชายรวมแบรนด์ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นงานรวมญี่ปุ่นล็อต ไอ ที ยู เอส เอ ล็อต ไอ ที นะคะราคา เจ็ดพัน บาทจำนวนร้อยตัวบวกลบค่ะตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการเจ็ดสิบบาทค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
อ่ะลูกค้าจ๋าไปต่อไม่รอแล้วลูกค้าจ๋าขออนุญาตไปต่อไม่รอแล้วนะคะลูกค้าจ๋าพบกับบ่ายวันนี้รายการแรกนะคะเรามากับโปรโมชั่นของเดือนธันวาทิ้งท้ายค่ะลูกค้าจ๋าทิ้งท้ายโปรของเดือนนี้และก็ทิ้งท้ายกับอะไรนะวันสุดท้ายของปีนี้นะคะลูกค้าจ๋าทิ้ง
ค่ะ ปี ค่ะ วันสุดท้ายการทำงานของปีนี้
ใช่จริงๆคือไม่ใช่วันสุดท้ายของปีนี้แต่ว่าเราทำงานวันสุดท้ายวันนี้นะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋า
ลูกค้าจ๋าสำหรับสมาชิกนะตอนนี้นะคะลูกค้าจ๋าเรามีโปรโมชั่นให้ลูกค้านะหมวดนี้ เจ็ดพัน บาทเราไม่ขายนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
เจ็ดพัน บาทเราไม่ขายสมาชิกบ้านค่ะลูกค้าจ๋ารับไปเลยในราคา สี่พันห้าร้อย บาทจากต้นทุนเจ็ดสิบบาทค่ะลูกค้าจ๋าเหลือเพียงสี่สิบห้าบาทเท่านั้นค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าคืนกำไรให้ลูกค้าเลยนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
วันนี้บัคเปิดให้บริการวันสุดท้ายแล้วของปีหกหกนะคะลูกค้าจ๋าเจอเจอกันใหม่ในปีหกเจ็ดนะคะวันที่สองนะคะปิดท้ายรายการอ่าช่วงบ่ายนะคะลูกค้าจ๋าอีกอีกหนึ่งรายการนะ
อีกหนึ่งรายการ
แต่ว่าตอนนี้ค่ะลูกค้าจ๋าปิดท้ายวันนี้ช่วงบ่ายก็มีเป็นโปรโมชั่นให้นะคะแล้วก็เมื่อเช้าเป็นคืนกำไรให้นะคะลูกค้าจ๋าถ้าลูกค้าที่เป็นสมาชิกบัคอยู่แล้วอยากได้รายการสินค้าโปรโมชั่นของเดือนนี้นะคะสามารถติดต่อพนักงานโดยตรงได้เลยนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าสวัสดีช่วงบ่ายด้วยนะคะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดติดตามเพจของบัคด้วยนะคะลูกค้าจ๋าไม่แน่ใจว่าตอนนี้แต่ละท่านนะคะลูกค้าจ๋าถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วหรือยัง
ค่ะ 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 ค่ะ
พร้อมที่จะแบบว่าตั้งวงกันแล้วหรือยังลูกค้าอย่าคิดแบบว่าตั้งวงนะตั้งวงทานข้าวตั้งวงคุยกันนะ
ค่ะกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตา
กินข้าวพร้อมครอบครัวพ่อแม่ลูกปู่ย่าตายายนะคะลูกค้าจ๋ากินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาถึงจะเป็นป่นกบก็แซ่บแซ่บลูกค้าจ๋าอ่ะ
ค่ะ ถึงจะเป็นอ่อม
ยังไงคะ
อ่อมไก่อยู่บ้าน
อ่อมไก่ ถึงจะเป็นลักไก่เขากินก็แซ่บ ไม่ได้ลูกค้าจ๋ามาที่กางเกงของเราดีกว่านะคะสำหรับกางเกงตัวนี้ลูกค้าจ๋าเป็นกางเกงขายาวรวมแบรนด์นะคะลูกค้าจ๋ารวมแบรนด์อยู่ในนี้นะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่า
ค่ะ
หลักๆที่เจอจะเป็นด็อกเกอร์นะ
ด็อกเกอร์ค่ะ
ลูกค้าจ๋าหมวดนี้นะคะ เจ็ดพัน นะคะลูกค้าจ๋า เจ็ดพัน บาทแต่ถ้าเป็นสมาชิกบัคของเรานะคะลูกค้าจ๋าโปรโมชั่นนะคะรับไปเลยในราคา สี่พัน ห้าร้อย บาทค่ะ ลูกค้าจ๋าต้นทุนเหลือเพียง สี่สิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจากกระสอบนี้นะคะคืนกำไรให้กับลูกค้าที่เป็นสมาชิกบัคนะคะจากปกติ
ค่ะ
เจ็ดพัน บาทวันนี้ไม่ต้องโอนค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
โอนมาแค่ สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นต้นทุนจาก เจ็ดสิบ บาทลดเหลือ สี่สิบห้า บาทนะคะลูกค้าจ๋า สี่สิบห้า บาทเก๋ๆยั่วๆนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นโปรโมชั่นของเดือนธันวาค่ะ ลูกค้าจ๋าสำหรับสมาชิกบัคทุกท่าน ลูกค้าจ๋าโปรโมชั่นของเดือนธันวาหมดเขตพรุ่งนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าหมดเขตพรุ่งนี้
ค่ะ
แต่ว่าลูกค้าถ้าลูกค้าสนใจนะ วันนี้บัคของเราเปิดทำการวันสุดท้ายนะคะ ลูกค้าจ๋าแล้วก็หยุดนะคะ ลูกค้าจ๋าหยุด สามสิบเอ็ด กับวันที่หนึ่งนะคะ ลูกค้าจ๋าเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าลูกค้าสนใจสามารถเข้ามารับสินค้าที่หน้างานได้นะคะ ลูกค้าจ๋าปิดห้าโมงนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าหรือลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดแต่อยากได้รายการโปรโมชั่นของเดือนธันวา
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าจ๋าสามารถ ซี เอฟ ไว้ก่อนได้นะคะลูกค้าจ๋าสามารถสั่งซื้อไว้ก่อนได้เปิดบริษัทวันที่สองนะคะเราจะทำการจัดส่งให้อีกรอบนะคะ
ได้ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจะสั่งซื้อกันเข้ามาก่อนได้เลยนะคะเพราะว่าโปรโมชั่นหมดเขตวันพรุ่งนี้นะคะ
ได้ค่ะ
ลูกค้าจ๋าพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับโปรโมชั่น ลูกค้าสามารถโอนเงินมาสั่งซื้อสินค้าไว้ได้ แล้วก็วันเปิดงานวันที่สองนะคะ ลูกค้าจ๋าบริษัทของเราจะรีบเร่งกระจายจัดส่งสินค้าให้ลูกค้านะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าท่านไหนที่สนใจสามารถ ซี เอฟ ได้เลยนะคะ
ค่ะ
เป็นกระสอบนี้ก็ได้นะคะหรือจะเป็นกระสอบใหม่ไปรุ่นเองก็ได้แต่ลูกค้าจ๋ารายการโปรโมชั่นของเราหมดเขตนะคะพรุ่งนี้นะคะเน้นย้ำอีกทีนะคะหมดวันพรุ่งนี้นะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าเน้นย้ำนะคะ ลูกค้าจ๋าหยุดสองวันนะคะ บัคของเราหยุดสองวันนะ คือวันพรุ่งนี้ที่ สามสิบเอ็ด และก็วันที่หนึ่งนะคะ ลูกค้าจ๋าหยุดสองวันนะสำหรับลูกค้าที่จะเข้ามาที่หน้างานนะคะ
ค่ะ ดิกกี้ค่ะ
ลูกค้าจ๋าถ้าลูกค้าที่จะเข้ามาหน้างานนะคะ โทรสอบถามก่อนก็ได้นะ ลูกค้าจ๋าแต่ที่แน่ๆเลยหยุดสองวันค่ะสามสิบเอ็ด
ได้ค่ะ รับลอเรนค่ะ
กับวันที่หนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นกางเกงแบรนด์รวมนะคะลูกค้าจ๋าเป็นกางเกงชายรวมแบรนด์นะคะลูกค้าจ๋าเน้นเป็นแบรนด์
ค่ะ
Dockers Dickies นะคะ Ralph Lauren นะคะแต่เราไม่ได้การันตีนะคะลูกค้าจ๋าว่าแบรนด์ไหนจะมาเยอะหรือมาน้อยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นกางเกงขายาวผู้ชายค่ะ ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้จะใส่ทำงานก็ได้ใส่เล่นก็ดีนะคะลูกค้าจ๋าเรียกได้ว่าสุดคุ้ม
ได้ค่ะ
ลูกค้าจ๋าแนะนำเอาไปซักรีดดีๆเนาะลูกค้าสามารถนำไปทำราคาขายได้เลยนะ
ได้เลยค่ะ
ต้นทุนเจ็ดสิบ บาทเราว่าคุ้มแล้วนะคะลูกค้าจ๋ายิ่งเจอโปรโมชั่นเข้าไปค่ะ
คุ้มค่ะ
ลูกค้าจ๋าเหลือเพียงตัวละ สี่สิบห้า บาทเท่านั้นค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋ากระสอบนี้ สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้น สี่ พันห้าร้อย บาทเท่านั้น ลูกค้าจับบัคคืนกำไรให้ลูกค้าไปทำกำไรงามๆได้เลยนะคะพ่อค้าแม่ค้าที่ขายงานเสื้อผ้าผู้ชายอยู่แล้ว แนะนำหมวดนี้เพิ่มเติมนะคะ Ralph Lauren ค่ะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าขายเสื้อผ้าผู้ชายอยู่แล้วนะคะ แนะนำเป็นหมวดนี้เพิ่มเติมได้เลย ลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามีอีกหนึ่งรายการส่งท้ายวันและส่งท้ายปีนะคะ อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนเด้ออย่าเพิ่งออกจากไลฟ์สดไปไหน
ค่ะ
อย่าเพิ่งไปกินต้มไก่อย่าเพิ่งไปกินตำบักฮุงอย่าเพิ่งไป
อย่าเพิ่งไปงมปลา
อ่าอย่าเพิ่งไปสูบสระนะคะ ลูกค้าจ๋าอยู่เป็นเพื่อนกันก่อน ลูกค้าว่าสิบให้เข้าห้องน้ำบอก
แต่เข้าห้องน้ำได้เอาเอาโทรศัพท์ไปด้วย
ไปเข้าห้องน้ำได้ เอาโทรศัพท์ไปด้วยใช่ไหมอ๋อได้ได้
ไปดูไลฟ์เราในห้องน้ำ
อ่า นะคือนั่งนั่งอยู่ในห้องน้ำเงียบๆกลัวไง ก็เลยแบบว่าต้องพกโทรศัพท์ไปเอาเสียงเราไปเปิดฟังอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ เสียงเราหลอนกว่า
เสียงดังหรอ อ่ะลูกค้าจ๋าหมวดนี้นะคะส่งท้ายปีให้กับลูกค้าสมาชิกบัคทุกท่านนะคะโปรโมชั่นยั่วๆค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะสำหรับสมาชิกบัคขายอยู่แล้ว ลูกค้าสามารถซื้อเก็บซื้อสต็อกกันได้เลยเด้อเปิดงานนะคะเราจะรีบจัดส่งสินค้าให้ลูกค้าแต่ถ้าลูกค้าจะมารับนะคะลูกค้าจ๋าวันนี้สามารถเข้ามาได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าปิดห้าโมงมาก่อนห้าโมงนะคะลูกค้าจ๋าเพราะว่าห้าโมงเราปิดนะลูกค้าจ๋า
ดิกกี้ค่ะ
ลูกค้าสามารถเข้ามาได้เลยเหลือเวลาอีกกี่ชั่วโมงเนาะตอนนี้บ่ายเท่าไหร่แล้วคะบ่ายสอง
น่าจะบ่ายสองบ่ายสามละบ่ายสองแล้ว
สองสามสี่อีกประมาณสักสองชั่วโมงหน่อยๆนะคะลูกค้าจ๋าสามารถเข้ามาได้เลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าตอนนี้ยังให้บริการอยู่นะอยู่ใกล้เคียงไม่รู้จะไปไหนนะคะลูกค้าจ๋ามากินเป๊ปซี่มากินโค้กเย็นๆก่อนได้นะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
มาดูสินค้าก่อนตัดสินใจซื้อก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าบัคยังให้บริการอยู่นะคะเปิดให้บริการถึงห้าโมงเย็นเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆคุณภาพเกรด A นะคะอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างประมาณการ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะขาดเปื้อนดำอาจมีเจอค่ะลูกค้าจ๋าซิปเสียหายกระดุมแตกหักอาจมีเจอนะคะ อ่ะลูกค้าอันนี้นะคะเรารีวิวประมาณการคร่าวๆนะคะเดี๋ยวที่เหลือยังไงให้ลูกค้าไปลุ้นกันต่ออีกทีสำหรับสินค้าหมวดนี้นะคะเป็นกางเกงรวมแบรนด์ผู้ชายนะคะเป็นงานรวมญี่ปุ่นล็อต
ค่ะ
ไอ ที ยู เอส เอ ล็อต ไอ ที นะคะราคา เจ็ดพัน บาทจำนวนร้อยตัวบวกลบค่ะลูกค้าจ๋า แต่ว่าของเดือนนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นให้นะคะสำหรับสมาชิกบัคทุกท่านเลยนะคะลูกค้าจ๋าเรียกได้ว่าเป็นโปรส่งท้ายปีค่ะลูกค้าจ๋าคืนกำไรให้กับสมาชิกบัคทุกท่านจากปกติ เจ็ดพัน เราไม่ขายลูกค้าจ๋าสำหรับสมาชิกบัคนะคะลูกค้ารับไปเลยในราคา สี่พันห้าร้อย บาทจ้า จากต้นทุน เจ็ดสิบ บาทค่ะลูกค้าจ๋าเหลือเพียงตัวละ สี่สิบห้า บาทจ้า
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อบัคได้หลากหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Line Facebook เว็บไซต์ ไอ จี เบอร์โทรนะคะ หรือจะเข้ามาดูสินค้าที่หน้างานได้ค่ะ บัคของเราเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะ ฝากไว้อีกสองช่องทาง คือช่องทาง Youtube และ TikTok ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ